ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth อย่างเช่นเคย ซึ่งนี้เราก็มาอยู่กับ อีเวนต์เรืออับปางนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะ ลุยด้วยคบเพลิง นี้เราจะคบเพลิงทั้งเกมนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ปะ ก็น่าจะพอได้อยู่ กด auto ไปเลย ชิว เท่นะมันมีคบเพลิงอะไรเงี้ย ค่อยๆ ถ้าโดนทีเดียวนี่จะเจ็บเอา <coughs> ที่จริงผมเคยลองมือแล้วนะ ใครอยากให้ทำมือก็เม้นมาได้นะเดี๋ยวผมจะลองทำมือ ว่ามือทั้งเกมอะไรเงี้ย <laughs> นี้คบเพลิงทั้งเกม เอ้ย ก็ได้นะ เหมือนนักผจญภัยปะ ใส่ชุดเหมือนกำลังค้นสมบัติอะไรเงี้ย <laughs> อีเวนต์เรืออับปางก็ ถ้าว่างก็มา เพราะว่ามันจะรีเราค่าเสร็จมันก็รี ของก็ดีบ้างไม่ดีบ้าง ไฟ โอเค เรียบร้อย เอามาอันเดียวก็ได้นะเนี่ย รอบนี้ได้อะไรเอ่ย รอบนี้ได้เป็นแผ่นอลูมิเนียม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ก็แค่เอาคบเพลิงมา ทดลองเฉยๆ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ